สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมนะครับแซมนะครับจากร้าน SYNK Smart Shop นะครับวันนี้นะครับมาสดๆร้อนๆเลยกับตัวนี้นะครับนี่ในมือผมนี่นะครับอ่าเป็นรถ งานก่อสร้างนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าแทรกเตอร์นะครับตัวนี้นะครับจากค่าย Huina Toy นะครับตัวนี้นะครับ อ่ะเป็นอีกหนึ่งงานที่หลายๆคนเนี่ย เฝ้ารอเฝ้าคอยเลยว่าเมื่อไหร่จะออกนะฮะก่อนหน้านี้นะครับออกมาเกือบทุกรถและยกเว้นรถแทรกเตอร์ที่เป็นแบบบังคับนะฮะเคยออกมาที่เป็นทรงเนี้ยนะฮะแทรกเตอร์แต่เป็นโมเดลนะฮะแล้วก็ยังไม่มีบังคับตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมานะฮะโอเคเดี๋ยวเรานี้เราเพิ่งได้ของมาเดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกันสดๆร้อนๆเลย นี่นะครับ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Huina นะครับหนึ่งห้าหกเก้า นะครับ สเกลเนี่ยก็จะอยู่ที่ นี่นะ หนึ่งต่อสิบหกนะครับ โอเค เรามาแกะพร้อมกันเลย นี่นะครับด้านในกล่องเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้ของ Huina นะครับจะเป็นกล่องสีดำหมดเลยนะฮะออกมาเป็นสไตล์เดียวกันทั้งหมดนะแล้วก็ด้านในเนี่ย มีให้คู่มือนี่นะครับคู่มือมา หนึ่งเล่มแล้วก็บุโฟมมาอย่างดีนะไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องจัดส่งไม่มีปัญหาแน่นอน อ่า คือ อืม มาดูด้านในกันเลยนะฮะซีลมาอย่างดี ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับส่วนใครที่ pre-order กับทางร้านไว้นะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มจัดส่งให้นะครับล็อตแรก นะสำหรับลูกค้าที่ ออเดอร์กันเอาไว้นะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ออเดอร์นี่นะครับหลังผมนี่ยังพอมีสินค้าอยู่นะครับสามารถ สอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ นะ โอเคนะครับ ผิดด้านปึ๊บ นี่นะครับ ภายในกล่องนะฮะสิ่งที่ได้มา เดี๋ยวเรามาไล่เลยนะครับรีโมทรีโมทนี่เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเนี่ยตัวรีโมทเนี่ยจอยสติ๊กของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Huina หนึ่งห้าห้าศูนย์นะแมคโครคล้ายๆกันเลย คิดว่าน่าจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมจะลองมาเทียบดูอีกที นี่นะครับแล้วก็พระเอกของเรา สวยงามมาก นี่นะครับ อ่า ให้ดูด้านหน้านี่ด้านหน้านะครับด้านบน นะก็ยังคุมโทนนะของค่าย Huina เหมือนเดิมนะครับเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำ อ่านี่นะครับ ตัวดัน ตัวดันนี่เหมือนจะเป็น เป็นเหล็กนะเป็นเหล็กนะฮะนี่นะ ตรงนี้นะฮะ อ๋อตัวดันตรงนี้ไม่ใช่เหล็กนะเป็นพลาสติกนะครับด้านหน้านี้นะแต่ตัวก้านตัวเนี้ย ก้านตัวนี้เป็นเหล็ก นี่ก้านตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะสองข้าง ตรงนี้เป็นเหล็ก อ่า ตัว ตัวที่ไว้ขุดตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะฮะนี่นะ ตัวนี้นะครับให้เดินล่าง นี่ ตัวสายพานนะครับตีนตะขาบตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันแล้วก็ที่ให้มาอีกนะครับจะมี นี่เลยแบตนะครับเป็นแบต ลิเธียมไอออนนะครับ เจ็ดจุดสี่ นะฮะหกร้อยแอมป์นะ เป็นแจ็คแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี นะชาร์จ balance นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยว แอดมินส่งมาหน่อยครับไขควง อ่าโอเค ช่องใส่แบตจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าใช้แบต โอเคช่องก็ใหญ่พอสมควรนะแต่คิดว่าน่าจะใส่ได้แค่ก้อนน้ำมันนี่แหละนะฮะถ้าไปใส่แบบแอมป์เยอะๆกว่านี้น่าจะน่าจะไม่ไหวนะฮะน่าจะลงไม่ได้ โอเค เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ของ Huina จะเป็นแจ็คแดงหมดเลยนะฮะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมล็อกก่อน อ่าก็รีโมทนะครับรีโมท อันนี้นะผมว่าใช้ตัวเดียวกันเลยแหละกับของหนึ่งห้าห้าศูนย์เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะลองดูว่าเอามาบังคับดูของหนึ่งห้าศูนย์ นะว่าใช้กันได้ไหม ถ้าใช้กันได้นะเรามีตัวที่เป็นเป็นแบบสติ๊กด้วยนะครับเผื่อจะใช้กันได้จะเท่ขึ้นมาอีก เดี๋ยวล็อกตัวน็อตไว้ก่อนไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหาปุ่มสวิตช์ก่อน on off อยู่ไหน on off อ๋ออยู่นี่นะครับ on off อยู่ด้านบนนี่นะฮะ หาตั้งนานนี่นะครับอยู่นี่นะ อ่า เปิดมานี่นะครับจะมีเสียงเครื่องยนต์เลย นี่นะครับแล้วก็จะมีไฟในห้อง control นะฮะนะเป็นไฟสีน้ำเงินสลับกับสีแดงนะฮะแบบนี้นะกระพริบไปกระพริบมานี่นะฮะ โอเคเปิดรีโมท มาสัญญาณกันโอเค เริ่มเลยนี่นะครับด้านซ้ายมือผมก่อนนะครับกดขึ้นบนนี่นะฮะจะเป็นการเลี้ยว track นะฮะด้านนี้นะครับ นะโอเคงั้นถ้าอย่างนี้ต้องกดสองปุ่มละ นะนี่นะครับเดินหน้ากดดันขึ้นนะครับ ดันลงนี่เป็นถอยหลังนะครับแล้วก็ถ้ากดด้านเดียวนี่นะฮะเป็นการเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ นี่นะครับ อ่าถ้าทะแยงมุมก็จะเป็นเลี้ยวแบบเร็วนี่ อันนี้คือโต๊ะมันจะลื่นหน่อยนะ นี่นะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆกัน โต๊ะมันจะลื่นนิดนึง นะลงดินลงพื้นธรรมดาน่าจะเดินดีกว่านี้ นี่นะครับถ้าเดินทางตรงก็จะดีเลย อ่า ปุ่มถัดมานะครับด้านบนนี่นะ ด้านบนอ๋อด้านบนไม่มีอะไรนะครับเป็นปุ่มหลอกไม่ได้ใช้งานอะไรแล้วก็ ปุ่มนี้แล้วกัน เป็นในส่วนของตัวนี้นะครับด้านหลังนี้นะฮะ อันนี้ยกขึ้นนะฮะปุ่มนี้ยกขึ้นปุ่มนี้เอาลง อันนี้คือลงสุดแล้วนะฮะขึ้นสุดลงสุดแล้วนะเอาไว้ไถไถดินนะฮะตัวนี้ อ่าโอเค ส่วนฝั่งนี้ เอาไว้ยกในส่วนนี้นะฮะ นี่เลย อันนี้คือยกสูงสุดได้ประมาณประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะยกขึ้นมาสุดแล้ว อันนี้นะฮะใช้สลับกันได้นะขึ้นลงสองปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มกลาง เปิดปิดเสียงนะฮะเปิดปิดเสียง นะ นี่ ก็ผมว่าโอเคเลยนะงานมาสวยดี ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนิดนึง นะฮะ เอ่อตัวตัวรถนะฮะถึง จากตัวดันดินข้างหน้าถึงตัวไถนะ ความยาวอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะฮะ ส่วน ด้านกว้างนะฮะผมเอาจากแท็กก่อนนะแท็กสองด้านนะฮะ ประมาณสิบสามเซนติเมตรนะ ส่วนสูง นะ ถึงหัวห้อง control เนี่ยอยู่ประมาณ สิบหก สิบหกเซนติเมตรครึ่งนะครับส่วนด้านกว้างของฝั่งที่ไว้ไถนะอ่าไว้ดันดินเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ประมาณยี่สิบเลยยี่สิบเซนติเมตรเลยนะฮะถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะนี่นะครับด้านหน้ามีโลโก้นิดนึงนะคล้ายๆเบนซ์นะ ตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์ Huina ก็ถือว่างานที่ทำออกมาเนี่ยนะครับสวยงามนะดูในมือผมนี่ใหญ่ไหม นี่นะครับเอาไปเล่นกับพวกแมคโครรถดำของ Huina ได้ซีรีส์เดียวกันนะฮะ ตัวนี้นะครับก็นะวันนี้เพิ่งมานะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจเจ้าแทรกเตอร์นะครับตัวนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนรออยู่นะฮะ นะรอในส่วนที่เป็นรถบังคับมานะฮะนะแบบนี้วันนี้มาแล้วนะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้อยู่โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับหก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้านะครับหรือว่าจะ add LINE มาที่เบอร์เมื่อกี้ก็ได้นะครับย้ำอีกรอบนะครับศูนย์ แปด สามนะครับหก หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง เก้านะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปอยู่นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับนะใน YouTube ก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะจากทางร้านจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ